สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ช่องหนังสติ๊กนายหัวนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาทำหนังสติ๊กทรงไทยๆนะครับ แบบไม่แกะสลักนะครับ สามารถเอาไปทำตามได้นะครับ จะมีวิธีการทำยังไง ไปรับชมกันเลยครับ อย่างแรกก็เตรียมไม้และก็แบบนะครับ แบบที่ผมใช้ก็จะเป็นขนาดยาว 7 นิ้วนะครับ ง่ามกว้างประมาณ 9 เซนนะครับ ลึกประมาณ 1.5 นิ้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนไม้ที่ใช้นะครับก็จะหนาอยู่ประมาณ 2 นิ้วนะครับ เพื่อจะได้ทำทรง โค้งๆแอนๆหน่อยนะครับผม ต่อมาก็พอได้แบบแล้วก็ มาฟันไม้นะครับ ถากไม้ขึ้นรูป พอถากเสร็จแล้วก็จะนำมาเจาะนะครับ เพื่อทำเป็นขาง่ามนะครับ เจาะไปเรื่อยๆนะครับ ตามแบบที่เราวาดไว้เลยนะครับ พอได้ตามแบบแล้วก็จะใช้สิ่วเป็นตัวเดินนะครับ ค่อยๆแทะไปเรื่อยๆนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ระวังนิดนึงนะครับ เดี๋ยวไม้มันจะแตก พอได้ง่ามที่ต้องการแล้วก็ มาล่างแบบนะครับ เพื่อจะให้มันมีความโค้งหน่อยๆนะครับ พอล่างได้ตามที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการถากไม้นะครับ บากลงไปสักหน่อยนะครับ เพื่อให้มันมีความโค้งหน่อยๆนะครับ สำหรับทรงนี้ก็จะเป็นทรงแอ่นหน่อยๆนะครับ พอถากเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมาเก็บผิวด้วยลูกหมูนะครับ หินเจีย 4 นิ้วนะครับ ใบกระดาษทราย ผมใช้เป็นกระดาษทรายใบซ้อนนะครับ ขนาดเบอร์ 40 นะครับ หลังจากนั้นก็มามาร์กจุดทำหัวง่ามนะครับ ด้ามนี้ผมก็จะใช้อยู่ประมาณ 9 เซนนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการ แต่งง่ามนะครับ ให้ได้ตามที่เรามาร์กเอาไว้นะครับ ออกมาก็จะประมาณนี้นะครับ ทั้งหัวและก็ท้ายนะครับ พอได้ตามขนาดและทรงที่เราต้องการแล้วนะครับ ผมก็จะมาเก็บผิวด้วยลูกขัดกระดาษทรายก่อนนะที่จะไปลงกระดาษทรายมือนะครับ เพื่อง่ายต่อการขัดด้วยมือนะครับ หลังจากนั้นก็จะมาบากร่องสำหรับมัดยางยิงนะครับ วิธีที่ผมใช้ก็จะประมาณนี้นะครับ โดยการใช้ดอกแกะเป็นตัวเดินร่องเลยนะครับ ค่อยๆแต่งไปเรื่อยๆ ตามที่เราถนัด หลังจากนั้นก็มาเก็บความละเอียดด้วยขัดกระดาษทรายด้วยมือนะครับ อยากได้เนียนละเอียดขนาดไหนก็ขัดไปเรื่อยๆนะครับ แต่งไปเรื่อยๆ หลังจากที่เสร็จเรียบร้อยก็จะมาลงน้ำมันถนอมเนื้อไม้นะครับ การลงน้ำมันถนอมเนื้อไม้ก็เพื่อรักษาเนื้อไม้นะครับ ส่วนผิวที่ได้ก็จะออกด้านๆนะครับ ประมาณในรูปเลยนะครับผม ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ออกมาก็หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับผม และผมก็จะมาเจาะท้ายนะครับ ห้อยเป็นตัวสายคล้องแขนนะครับ เท่ๆนะครับ เป็นผลงานหนังสติ๊กไทยๆนะครับ ที่มีสายคล้องแขนนะครับ ท่านใดชื่นชอบผลงานก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ